โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ในตอนนี้เนี่ยผมจะสุ่มทีเดียวออกเลยนะครับทุกคน บอกเลยว่าดวงอย่างมาครับ คือผมเนี่ยนะ เดิมทีเนี่ย คือผมก็ไม่ค่อยอยากจะโม้อยากจะคุยว่าผมเนี่ยเป็นคนดวงดีนะเกี่ยวกับการสุ่มเนี่ยเนาะ และผมเนี่ยก็ จะทำการเติมเพชรนะครับผม 1,000 บาทหรือ 3,700 เพชรนั่นเอง นะ ก็ ถามว่าผมเติมทำไมใช่ไหม ผมไม่ทายครับว่าผมจะเติมทำไมในเมื่อผมได้มาแล้ว คือผมจะบอกงี้ <coughs> ใครที่เด็กๆน้องๆหนูๆคนไหนนะ ไม่มีเพชรสุ่ม ผมให้คนละ500เพชรนะสุ่มแจกจนหมดงบจนหมด 3,700 เพชรนะครับ คอมเมนต์ UID ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ UID ไว้เลยนะครับผม แจก คนละ500เพชร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคทุกคนเจอกัน